กอกใต้
ครับตอนนี้ก็คือน้ำเริ่มนิ่ง
แต่ ครับนิ่ง
แต่ว่า แนวกระสอบทรายก็ต้องระมัดระวังก็ยังดูกันอย่างต่อเนื่องอยู่เนาะ
ครับครับต้องเตรียมกัน
ลุยไหมถ่ายเอาคนนั้นหน่อย
ครับ โอ้ยปล่อยแกไปคนนั้นแกคงหากินของแกตามปกติ
พูดแล้วครับไปพูดเลยบัน
<laughs> น้ำเข้าตอนไหนตอนกลางวันกลางคืน
มาเช้าเลยครับ กลางคืนมันจะเริ่มมา ข้ามจากพนังมาพนังขาด
ครับ ครับ
พอเช้าสักตี 5เริ่มไหล
เริ่มเอ่อขึ้นมา
ขึ้นมาเลยพอ9 โมงก็ ถึงถนนใหญ่เลย
ถึงนี่แล้ว
ครับพอถึงเที่ยงก็ท่วมถนนเลย
ท่วมเลยข้ามเลยข้ามถนนเลย
แค่5 ชั่วโมงครับ5 ชั่วโมงนี่คือ ทะลุถนนเลยอ่ะต้องข้ามถนนมาฝั่งบ้านเลย
ฝั่งหมู่บ้านก็ต้องวางแนวกระสอบกันเลย
ครับผม โอ้ใช่บ้าน
เขาเริ่มยังไงผู้นำหมู่บ้านประกาศยังไง
ก็เตรียมความพร้อมแล้วครับ
ครับ
ซื้อทรายซื้ออะไรมากระสอบมากรอก ทำกันทั้งวัน
น้ำท่วมแบบนี้ เคยมีปรากฏขึ้นไหมหมู่บ้านเรา
ก็มีครับปี54ปี62ก็มี ปี21
ครับ หนักสุดนี่ปีไหน
3 ปีนี้แหละครับ
ปีนี้หนักสุด
ครับผม
ปีนี้หนักสุดแล้วตั้งแต่โดนมา
หนักสุดแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมตัวด้วยเตรียมตัวไม่ทัน
ครับ
ทุกปีมันขึ้นทีละนิดละนิด
ครับ
มันก็มีโอกาสได้ตั้งตัวหน่อยแต่ปีนี้มันมาแบบ
ครับ เร็วมาก
เร็วมาก
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงจะข้ามถนนอยู่แล้ว
3 เมตรเลย ครับผม
นะแต่ก็ยังดีที่ผู้นำชุมชน
ครับ
ประกาศแล้วก็พี่น้องบ้านเรามาช่วยกันเนาะ
ครับ
นะมาช่วยกันกรอก นะครับทำกระสอบทรายเป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้เข้าหมู่บ้านเนาะ โอ้ตรงนี้แสดงว่ามันโค้ง
ชลประทานเขาเอาเครื่องมา ช่วยวิทย์น้ำออก
สูบน้ำออก
ครับผม
เนาะนู่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางโน้น
เพราะน้ำมันหลอดคอ
นะครับโอ้มันมีท่อระบายน้ำมันก็มีซึมเข้าบ้าง
อุดไม่อุดมันก็ไม่อยู่อ่ะ
น้ำเนาะมันก็ไปเรื่อยของมันเนาะ
ผมมอไซค์
นะน้ำมันก็ไปเรื่อยของมัน นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นู้นนะพ่อโอเคครับ
ครับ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 
นะก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับ นะ
แม่ลงก่อน อันนี้พระรามไว้กูแม่ลงก่อนหนูก็น่าเจ็บ
เอาบัตรเนี่ย
ลงหัวเรือหัวเรือเสร็จ
เก็บอีกยังก็ครับ
เก็บภาพค่ะ
โอเก็บภาพ
จ้ะเอาจะจับไปไทยเลยอ่ะ
ควรนะ เอาก่อนนะ
มาอันนี้จับไว้นะจ๊ะเอาอันที่ว่าความบ่
นะครับ เอาผมปล่อยลอยได้เลยพี่สัว
แม่เก่งอยู่
แม่แล้วว่ามาแล้วก็เช็คอินแล้วว่า
อ๋อ
เช็คอิน
ต้องมาเช็คอิน
แม่ไหวบ่
ต้องเช็คอินแม่
ต้องมาเช็คอินมาเห็นว่างั้น
คือวัยรุ่นแต่ว่า
แม่อันนี้เรือแม่หรือเปล่าเนี่ย
จากเรือไปก็นั่งได้
ไม่เป็นไรมา
ฟันน่ะไม่เป็นไรป่ะสัน
มาลงด้วยกัน
ใครจะไป
ยังไม่ไป
ไม่ไป
ถ่ายรูปเฉย
ให้คุณนุ่นหูลงเก็บภาพด้วย
เอาป่ะนะเนี่ยบริการจากคุณแม่นะครับถ่ายภาพเสร็จ20 บาทนะพี่สุนะจ่ายด้วย
นะวัยรุ่นนะ
นะครับ
สู้ๆค่ะ
นี่นะฮะ
สู้นะคะ
ครับสู้ๆฮะ
สายทานน้ำใจจาก
ครับ
ขอนแก่นขอนแก่นค่ะบินตรงมาจากหาดใหญ่ค่ะขอบคุณมากๆเลย
นี่นะฮะความน่ารักของแม่เนาะ นะครับความสุขยามที่มันมีทุกข์ก็ความสุขก็แบบนี้แหละ
แหล่งท่องเที่ยวเลยไหมคะ อ๋อ20 บาท
อันนี้เปอปี21นี่ยังบ่หลายเท่านี้เด้
นี่เอาชูชีพ
นะต้องบอกว่าปีนี้หนักสุดนะครับปีนี้หนักสุด
ถ้าขี่เรือจมน้ำท่วม
สู้ๆมาแม่ก็มาจ้าจ้าจ้า
น้ำเด้อค่ะ
นี่นะครับ
จ้าโอเค
ปู
เอาก็จ้า
ลงไปที่หัวเรือเดี๋ยวผมผลักเรือไปอยู่ป่ากล้วยเด้อ
ปากด้วย
ไปอยู่ป่ากล้วย
ยังจ้า
เพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนัดลูกบ้านอยู่ยังไม่พร้อมหรอก
ยังไม่พร้อม
เอาปูลงไปเลยนู่นหัวเรือ
ไว้นี่ก่อนเรา
ยกมือใส่หัวสาธุก่อนเราว่ายน้ำเป็นไหม
ไว้เป็น
เราว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
ไม่ได้จิตให้เป็น
ไป
งานนี้พ่อว่าน้ำ
อย่าเพิ่งดีให้แกไปถึงก่อน
นี่บาทไหน
เออ ไหนไม้พายเด้
บาทกดมีบ้าง
ไม้พายอยู่ไหน
เราต้องทำวิกฤตนะ
ผมไปแล้วนะท่านผู้ชมเว้ย
ว่าจะไม่ได้ไปตกใจ
เกือบไปเกือบได้ภาพที่แบบตีลังกาลงน้ำอ่ะ เกือบได้อ่ะเมื่อกี้
จะเป็นนางอัน
โอ้โหเกือบได้อ่ะ
มอค่ะ
เศร้าผมก็ได้หลายอยู่
หาป๋าดิพ่อ
ไล่ไปบอกเพิ่น
มันจะ
ระแวงไอ้คนที่ข้างหลัง
<laughs> นี่นะครับ
มันสิจะไปทา
นะ บ้านน้ำท่วมสูงไหมเราอ่ะ
ฮะ
ท่วมสูงไหม
เขาไม่สูงครับ บ้านไม่สูง
<laughs> ไม่สูง
โอ้โหถ้าบ้านผมสูงอ่ะผมไม่เหลือหลังคาขนาดนั้นหรอก
<laughs> อันนั้นชั้นสองนะเหลืออีกศอกเดียวถึงชั้นสองแล้ว
โอ้เหลืออีกศอก
นะครับเนี่ยนะครับน้ำ ต้องบอกว่าปิ่มถนนนะครับเนี่ยด้านโน้นเนี่ยนะครับท่วมแล้วก็ต้อง ใช้เครื่องสูบน้ำพญานาคเนาะสูบออกจากพื้นที่หมู่บ้านเพราะว่าน้ำมันลอดไปใต้
21 23
คอไอ้ใต้ท่อระบายน้ำนะครับ
54
นะสุดจริงสุดจริง
มา 62นี่ปีนี้หลายกว่าหมู่
หาที่นี่คือ